ติดฟิล์มกระจกแบบใสหรือว่าแบบด้านดี แบบไหนดีกว่ากันแตกต่างกันยังไง ซึ่งวันนี้นะคะพินได้พาในแบบแล้วก็นางแบบมารีวิวด้วยค่ะ ขอเชิญตัวเลยค่ะแทมทาราแดมแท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 ม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพินจะมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะ ว่าติดฟิล์มกระจกแบบใสหรือว่าแบบด้านดี แบบไหนดีกว่ากันแตกต่างกันยังไง วันนี้นะคะพินก็เลยหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพินเคยใช้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้งแบบด้านแล้วก็แบบใสเขามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ เรียกได้ว่าดีกันคนละแบบแล้วแต่สไตล์การใช้งานจริงค่ะ ซึ่งฟิล์มที่พินจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรไปไม่ได้นอกจากฟิล์มโฟกัสสปอนเซอร์พี่ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่อยู่กับช่องเรามาอย่างยาวนานค่ะ ขอบคุณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพินได้พาในแบบแล้วก็นางแบบมารีวิวด้วยค่ะ ขอเชิญตัวเลยค่ะ แทมทาราแดมแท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 มนี่เลย iPhone สิบสอง Pro Max ค่ะ เครื่องนี้นะคะ น้องติดฟิล์มกระจกเต็มจอแบบใสค่ะ packaging ก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ด้านมุมบนก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าๆแล้วก็เขียนว่าเพิ่มความคมชัดค่ะ ส่วนในแบบนางแบบอีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนี่เลย iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ ตัวนี้นะคะจะติดฟิล์มกระจกเต็มจอแบบด้านค่ะ packaging ก็คือคล้ายๆกันเลยนะคะ ต่างกันที่มุมบนตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็เขียนว่าลดรอยนิ้วมือค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าตาความแตกต่างภายนอกก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องทั้งคู่เนี่ยเขาสามารถปกป้องหน้าจอได้เท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ทั้งบนล่างซ้ายขวานะคะ เพราะเขาเป็นกระจกแบบเต็มจอค่ะ สามารถป้องกันหน้าจอแบบเต็มๆสุดขอบไปเลยค่ะ ในส่วนของรูปลักษณ์นะคะ แบบใสเนี่ยจะให้ feeling เหมือนไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มกระจกแบบใสเนี่ยเขามีความพอดีแล้วก็เนียนไปกับหน้าจอมากๆค่ะ ส่วนแบบด้านนะคะ เวลาโดนแสงกระทบกับแสงเนี่ยมีความพรีเมียมดูแพงดูเรียบหรูนะคะ มีลูกเล่นมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องการแสดงผลสีของภาพนะคะ เวลาเราเปิดใช้หน้าจอค่ะ หลายคนเนี่ยจะกังวลว่าแบบด้านเนี่ยสีเขาจะ drop หรือเปล่าจะเพี้ยนหรือเปล่านะคะ วันนี้พินก็เลยเอามาเทียบให้เห็นชัดๆกันไปเลยค่ะ ส่วนตัวพินแล้วนะพินว่าเขามีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ด้วยความที่กระจกแบบด้านเนี่ยเขาสามารถตัดแสงสะท้อนได้นิดหน่อยนะคะ เวลาแสงแบบจ้าๆส่องมาที่หน้าจอเลยค่ะ ก็คือเวลาเอามาเทียบให้เห็นชัดๆเนี่ยเขาก็จะมีความ drop ลงเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวพินว่ามันไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ถ้าใครต้องการแบบสดๆเนี่ยพินแนะนำแบบใสเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการสัมผัสความลื่นนะคะ พินให้แบบด้านชนะเลิศ number one กินขาดไปเลยค่ะ
จงปังปุริเย number one นะน้องนะ
เไม่ใช่แบบใสไม่ลื่นนะคะ แต่แบบด้านเขาจะมีความลื่นมากเป็นพิเศษนะคะ เหมือนเอาแป้งมาโรยบนหน้าจอบางๆเลยค่ะทุกคน สายเกมเมอร์น่าจะรู้ดีนะคะเวลาเรา touch เราเล่นเกมไปเนี่ยลื่นปูดปัดปูดปีดเลยค่ะ ใครที่ชอบเล่นเกมอยากได้ความลื่นนะคะ อันนี้เหมาะจริงๆค่ะ ต่อมาคือเรื่องของการกันรอยนิ้วมือนะคะ ใครที่รอยนิ้วมือเยอะๆ หรือว่าเหงื่อเนี่ยออกมือบ่อยๆนะคะ ต้องเทใจไปแบบด้านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเนื้อสัมผัสของแบบด้านนะคะ จะทำให้เกิดรอยนิ้วมือยากกว่าแบบใสค่ะ ใครที่ขี้เกียจเช็ดหน้าจอนะคะ ก็แนะนำแบบด้านค่ะ แต่แบบใสเขาก็มีสารเคลือบทำให้ทำความสะอาดบนหน้าจอง่ายนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดค่ะ สุดท้ายคือเรื่องของการปกป้องกันกันรอยขีดข่วนเวลาเราใส่กระเป๋าแล้วเราใช้งานทั่วไปนะคะ พินให้คะแนนเท่ากันเลยค่ะ เพราะน้องเขาสามารถปกป้องหน้าจอเราได้ดีมากๆ เท่ากันเลยนะคะ ปกติเราพินเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำตกแรงๆ ไม่ได้กระแทกแรงๆนะคะ แผ่นหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่กระจกเขาแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว กระจกกันรอยเต็มจอแบบใสของโฟกัสนะคะจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ กระจกกันรอยเต็มจอแบบด้านนะคะ ของโฟกัสจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ บอกเลยว่าซื้อมาแผ่นหนึ่งนะคะ ใช้ได้นานมาก ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ อย่างแน่นอน แอบเมาส์ค่ะ หลายคนชอบไปติดแบบไม่ได้คุณภาพนะคะ นึกออกปะคือตอนติดอะราคามันถูกจริงค่ะ แต่ว่าเราเอามาใช้อะใช้ได้แป๊บเดียวไม่ได้ทำอะไรรุนแรงเลย เขาก็แตกแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาจะติดฟิล์มอะติดดีๆไปเลยค่ะ เลือกดีๆ ติดดีๆนะคะ ได้คุณภาพใช้งานได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไม่เสียอารมณ์ด้วยค่ะ สรุปอีกทีนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะติดกระจกแบบใสหรือว่าแบบด้านดีนะคะ กระจกแบบใสนะคะ จะเหมาะกับคนที่แบบอยากได้ feel ติดเหมือนไม่ได้ติดนะคะ เหมือนใช้หน้าจอไปเปลือยมีความเป็นธรรมชาติ สีสดภาพชัดนะคะ ส่วนแบบด้านนะคะ จะเหมาะกับคนที่ชอบแบบความ luxury มีความเรียบหรูดูมีสไตล์นะคะ ไม่มีรอยนิ้วมือมากวนใจนะคะ และชอบเล่นเกมค่ะ เพราะว่าเนี้ยเหมาะมากนะคะ touch ลื่นจริงๆ อยากให้ลองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตัดสินใจได้แล้วว่าฉันทีมใสหรือว่าทีมด้านนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ focus shields dot com เลยค่ะ วันนี้นะคะ พิงขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอะไรว้าวค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย